โอ้ จ่อยลงทันตาเห็นเลย จ่อยคักคักคัก เอ้า
บ่จ่อยจั่งใด มื้อใดบ่ออกกำลังกายขนาดบูดใส่ ทักก็บ่ได้
โอ้ จ่อยลงทันตาเห็นเลย จ่อยคักคักคัก เอ้า
บ่จ่อยจั่งใด เสียง มื้อใดบ่ออกกำลังกายขนาดบูดใส่
โอ้
เสียงมันก็เข้า
เสียงหยัง
ก็เปิดมันก็เข้า
ไลฟ์สดดอก ก็ไลฟ์สด
อีกล่ะ ขายหน้าขายตา
ตอนนี้เราหุ่นกำลังสวย หน้าท้องกำลังเป็นกล้ามเป็นมัด
ไอ้ว่ะ
นั่นดิ เป็นร่องเป็นร่อง
ร่อนร่อนน่ะพุงละมั้ง หรือว่าร่อนทุเรียน
ร่อนทุเรียน
แต่ของเล่นใหม่
ไลฟ์สด
ไปซื้อมาใหม่
ตอนนี้เราหุ่นกำลังสวย หน้าท้องกำลังเป็นกล้ามเป็นมัด
เอาเสียงลง มันดี
อธิบายไปนำแหน่ติ
ก็อธิบายไปที่ผู้นั่งขายค่ะ
เบิ่งกันบ่ ลดไปแล้วครึ่งกิโล
ไปว่า
นี่ล่ะว่า
ให้ว่าครึ่ง โอ้ย เข้าไปเป็นโลครึ่ง มันสิสองหรอ
จาก 75 ตอนนี้เหลือ 57 โอ้ บ่แม่น 71
ตอนนี้เรากำลังเริ่มฮูลาฮูป เอาสักประมาณ 20 นาที เพื่อที่จะให้หน้าท้องแข็งแรง เวลาโดนชกก็จะมีกล้ามท้อง ฮูลาฮูปอันใหญ่ หนักประมาณสัก 3 กิโลได้มั้ง 3 อยู่บ่ 3-4 กิโล ประมาณ
ผอมๆ เพิ่นว่า
เราต้องผอมให้ได้ ชุดซื้อมาแล้ว ตอนนี้ใส่เกือบรูดซิปไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นต้องลดลงอีก ลดลงนั่นน่ะ ไม่งั้นใส่เดรสไม่ได้ อยากสวยต้องอดทน
อดทนตั๋ว ได้ปลุกขึ้นมาออกกำลังกาย กินแล้วก็นอนแผ่สามสลึงอยู่
คนมีความสุข
เดี๋ยวจักนาทีแล้ว
10ประมาณ10กว่า15ไม่ได้นับ ดูไม่ได้นับเพราะว่าปกติถ้าทำฮูลาฮูปอันเล็กกว่านี้ นาทีหนึ่งก็จะประมาณเกือบ100 ครั้ง อันนี้อันใหญ่มันต้องใช้แรงแกว่งถ้าอยากให้มันเร็ว
หันหน้ามาทางนี้เบิ่ง หมุนมาทางนี้เออเบิ่งเบิ่งกล้ามท้องขึ้นบ่หรือพุงออกคือเก่า
กินข้าวเย็นก่อนมาออกกำลังกาย มันก็ต้องมีพุงเป็นธรรมดา
บ่ธรรมดาแล้วพุงเอ็ดเป็ดคักๆนั่นแหล้ว
เอ้า มันก็คอยลดไปตัว สั่งกางเกงมามันก็หลวมตี้เพราะว่าจอยลงนะ
เอ้ยสร้างกล้าเว้า
ก็ใส่ L เนาะก็สั่งแล็กกิ่งใส่ L มา L มันละหลวมมันตี้เพราะว่ามันจอยลง
มันสิเป็น ก็สั่ง XXL มาติล่ะ
ไม่มันต้องสั่งไซส์ M ทีนี้
เอ้ย
เราจะไปขายต่อให้เป้อยู่เป้น่าจะใส่ได้
คือกล้าเว้า
ไปขายให้ครูโยคะก่อนเป้กับเอมมี่ <laughs> เอ็มยน
ครูโยคะว่าเป็นโอ่งย่างได้
<laughs> ถ้าบ่มาครูโยคะครูออกกำลังกายเอง ถ้าอยากให้มันแกว่งเร็วๆต้อง เร่ง speed เหมือนขับรถน่ะบื้นบื้น
เอาเบิ่ง สิลดพอ
แล้วมันก็จะเจ็บหน้าท้อง
สิลดพอ2 ขีดบ่
อันนี้มันจะให้ความแข็งแรงของหน้าท้อง
มีแต่พุง ท้องบ่ทันมี มีแต่หน้าท้อง
พุงมันเริ่มนิ่มแล้วมันก็จะเริ่มสลาย ตอนแรกถ้าพุงแข็งๆมันสลายยากมันต้องนิ่มๆ แขนถ้าเต้นตามป้าอุ๊พาเพลินในคลิปนะ ลดไปแล้ว1 นิ้วแขนต้นแขนลดไปแล้ว1 นิ้วตอนแรกบักใหญ่ เดี๋ยวนี้ลดแล้ว ยังไม่ได้เต้นเปิดไหม วันนี้งดท่าแผง งดท่าต่างๆก่อน ผัก ตำรวจออกกำลังกายเช้าเย็น เพราะมันบังคับกัน
บ่ได้บังคับเด้ล่ะอยากจ่อยก็ต้องเฮ็ดติ
เจ้าของบ่ออกพุ่งให้เอาตรง ซื้อไม้ตีแบตมาให้ก็ซื้อมา ก็บ่ตี อีก3 นาที แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆทำให้สุขภาพดีขึ้น เห็นผลได้ชัดเจน จากปวดเมื่อยก็จะปวดเมื่อยกว่าเดิม
เร่งเร่งเร่ง พุงกำลังเป็นสั้นๆ
เหงื่อก็เริ่มออก พอแล้ว
มาทักทายแหน่
กางเกงมันหลวมหลวมอีหลีเด้
โอ้ย
แล้วเราจะลดพุงต่ออันนี้อันใหญ่มากนะไม่ใช่อันเล็กนะเนี่ยสูงขนาดนี้เลย บางคนอาจจะคิดว่าอันเล็กๆขนาดนี้นะคะ อันนี้อันใหม่ซื้อมา
จักบาท
250ตีวงกว้างขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายท่าอื่นต่อไปนะคะ บ๊ายบายภารกิจลดพุงต่อไปนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ